ขาดไว้อู้ อู้พี่น้องพี่น้องเบิ้งพี่น้องติดแล้วครับพี่น้อง บักไงเลยพี่เก่งโอ้บักไงบักไงพี่น้องโอ้ยอยู่ เฝ้ายกสูงพี่น้องอย่าเฝ้ายกสูงพี่น้องสิเห็นน้ำ สวัสดีพี่น้อง ใส่มองหมายที่สามครับพี่น้องหมายที่สามหมายนี่แปลกนิดนึงครับพี่น้องใส่ทวนทวนน้ำขึ้นไปครับโมโหว่า น้องเขาสิไหวบ่ แต่ว่าน้ำบ่ไหลแห้งมาได้ อันยันยันไปเลยเด้อเบิดเด้อ แต่ว่าหมายนี่เขาก็มาลุ้นกันครับ ว่าสิมีป่าบ่ เงียบๆครับพี่น้อง ปกติหมายหนึ่งหมายสองเขา ลงไปนี่ป่าตึมเลยครับพี่น้อง อ่าเขาใส่ยังบ่แล้วเลย ป่าติดเนาะ แต่ว่าหมายนี่ยังบ่เห็นครับยังบ่เห็นโตอยู่ เนาะยังบ่เห็นโตโดนเลย อ่า อาจจะเป็นหมายที่ใกล้เคียงกันก็ได้ครับ มันอาจจะยังตื่นตื่นหมายแรกหมายสองอยู่ นี่นี่ไม่ต้องยกสูงไม่ต้องยกสูง
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
หมายหมายที่สามครับพี่น้องหมายที่สามกะ อ่าเก็บไปแล้วตัวนึงครับปล่อยไปตัวนึงครับ <laughs> ปล่อยขายไม่อีกหรอก โอเค ปลาเริ่มติดแล้วครับ
พี่ทั้งพี่เอาแล้วพี่
เจ๋งเจ๋งนี่เนี่ยติดแล้วเนี่ยนี่นี่
ไหน
นี่นี่ ส่วนเอาส่วนเอา
ปลาอะไรวะ
เออปลากระจอก ช่วงนี้ปลามันไม่เขากลางมองเขาเขาจะยกสูงยกสูงปลามัน
มีโอกาสลอยออกไป
ปลามันแห้ง แล้วก็ซุ่มนึงมันสิรอดนะ มันมาซ้อนกันสองสามตัวดิ เวลามันมา
อุ้ยติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
เออใจเย็นไปเรื่อยๆ
โอ้โหเริ่มมันแล้ว
เหมือนมันแล้ว มันน้ำตื้นเนาะยังเจ๋ง
สบายเลยเนาะ
น้ำตื้นเขายืนได้
เออที่หลังเขาขึ้นมาถึงเลย
อืม เขากันสิแหละเขาหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆเขาหูจากแรงไปเรื่อยๆเห็นปะ
เนี่ย
คุณทั้งหมดติดเลย นี่น้ำตื้นเขาจะได้ปลาตรงนี้ เฮ้อนี่นะ ไหนบ่กดได้บ่ สุดแล้วบ่ ไหลยอมด้วย
โอ้โหโอ้โห
ใจเย็นใจเย็น พี่เบิร์ดน้ำตื้นเขาทางเขาเนี่ย เออเขามีหลักยืนไง เนี่ยเก่งปลดป่าเลยเก่ง
เอาเอากระตังมา
เอาเจ้าช่าง ป่ากำลังติดเลย โอ้นั่นน่ะตรงเฮือนน่ะก็เป็นตลอดนี่เนี่ย เนาะ เดี๋ยวเบิ่งสถานการณ์ก่อน เอาพี่เก่งพี่เก่ง
เอาเยอะ
ยัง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 อยู่
มันเข้ากระชังแล้ว
เอาไม่ไม่ออกพี่เก่ง ไม่เอาวางไม่ฟังก่อน บ่ฝ่าใส่บ่ฝ่าใส่ห้องไม่ มันยังบ่ไร
ต้องมาติดอยู่นี่เด้ตึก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 
อืมมันเรื่องเทือกระหลุด นั่นเนี่ยเห็นป่ะนี่ นี่แหละเนี่ยนี่เห็นป่ะ
เออ นี่เลย
พ่อนั่นแหละ
สอง
สองเลยปากกะละมัง
นั่นแหละเจ๋งก็เหมาะแค่นั้นแหละปลา
รุ่นนี้เก่งชอบถ้ารุ่นใหญ่เก่งไม่เอา
ใหญ่กว่านั้นปล่อยหมด
เออ ไม่หรอกน้องพี่เก่งเนาะ ชอบอยู่ แต่มันเอาไม่อยู่เออบางทีแรงปลามันเยอะ
อ๋อตีนึกว่าป
นี่มันอยู่ตรงอุ้มนี่เห็นป่ะเออ
นี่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 
มือส่วนเอาเด้อท่านตัวใหญ่เด้อ
นี่
เอ้ยจุดนี่เจอตัวอู้หูผุนข้างหลังผุน เอาไปเอาข้างหน้าไปก่อน เดี๋ยวจะมาเก็บข้างหลัง
นี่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 ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อืมอืมส่วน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  เออส่วนตัวใหญ่ตัวใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าอย่าเฮียเด้อพี่เกียงเลย
ไม่ปล่อยนะ
เออรุ่นนี้โอ้โห
อืม <laughs>
เออ
ไม่ปล่อยนะ
อีเจ๋งสุดยอดแล้ว ไม่ต้องยกสูงพี่เจ๋งเจอตัวโตยังเอามันอีกช่วงนึงเขาไล่อยู่มันสิออกมา
เดี๋ยว เดี๋ยวละ
มันสิรอดพืช อ่าเดี๋ยวเจ้าพี่เจ้า ลูกพี่เขาหมุนปลาอยู่ครับพี่น้องไล่พุ่นติดแล้วพุ่น
จัง
ติดแล้ว
ก็โดโดดเลยอยู่
เออปลาโดหลายอยู่ แต่ว่าคือจูอ่าไล่ไปเลยลูกพี่
คือจะบ่ได้กินมันแบบก็โด
เออ นะติดแล้วติดแล้วพี่เจ๋ง
แข่งปลาเลยฮะนี่หรอบ่
เออ ปลาอย่างนี้ปลาแรดบ่ พุ่นกกลักพุ่นขึ้นบักยังไงนั่นนั่น
โอ้
ปลากำลังติดตาข้างออกพี่น้อง ปลากำลังออก
ยังบ่
อืม
<laughs> อยู่พันหมอง
เอาพี่เบิร์ดจับได้บ่
อะไร
นึกว่าชะโดเล่นขาอีกแล้ว ฮะ
อหย่าง
นึกว่าชะโดฟ้าเหรอ เขาเขาหยาบไปคุณก็ได้พี่เจ๋ง หยาบไปคุณก้อนก็ได้ ไล่ออกมาไล่ออกมาพี่
ก็ นี่นี่
โดดโดดโดดขึ้นโดดขึ้นพงหญ้าไปแล้วน่ะ
ใช่ไหม มาชนผมนั่น
มันเยอะปลาเยอะปลามันออกมาเยอะพี่น้อง
นี่พูดพูดพูด
ออกหลายครับ
มาเลยจริง
ฮะ
ทั้งนั้นเลย
ข้างนั้นเลยมันอย่างน่ะจกสายจก
ขึ้นเลย
ฮะมันบอกออกมาเนี่ยเนาะฝุ่นทั้งฝุ่นติดตึมเลย
แองมันเลย
เหรอ
อือ
เดี๋ยวให้พี่เจ๋งไปไปจกสายจกนุ่นข้างหลังเขาติดปุ๊บปอมปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
นี่แม่ข้างหลังว่า
เอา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 ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนห้องมือนี่ ปลาติดดีพี่น้อง
แลนเลยม่องแลนแล้วพูดถ้าพูดม่องแลน
พอ มองเรียนเลยตรงกลางหน่อยไหมนี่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 พี่เบิร์ดไปเอาเบื้องตรงกลางตรงกลางเขาตัวใหญ่นะผมว่านะ
เออม่องแลนเลย
มอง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 ไหลเลย มองไหลเลยตรงกลางหน่อยพี่เจงพี่จงเอาส่วนเด้อส่วนเด้อส่วนใหญ่อยู่ โอ้ผุ่นลิ้มผุ่น
นู่นนู่นนู่น
ลิ้มผุ่นก็ติดแล้วนะ
เห็นไหม
เอาตั้งหน้าผมเนี่ย โอ้ยอยากมีมือซอยเด้บัดนี่เด้ โอ้มันเหลือใจแต่บัดนี้
ปลาอยู่ในนี่ดีบ่
เออมันอยู่ในนั้นยังบ่ออกตัวนั้นมันลอยแล้วริมเหมือนกับเหมือนกับนี่นี่เบิร์ดนี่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 เบิร์ด
นี่อยู่นี่ นี่
เดี๋ยวให้พี่เบิร์ดเอาตัวนี้ก่อนนี่นี่เบิร์ดตัวใหญ่
อู้ขาเบิ่มเทิมเลยเนี่ย
สวย หลุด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 
ลูกขาดไหม
เอองามงาม
ปล่อยมันนำแน่
เออ <laughs> น้ำตื้นพี่น้อง มองนี้น้ำตื้นเออเขาเห็นการสะดวกขึ้นเนาะ สะดวกขึ้น
เดี๋ยวไม่มองต้นนี้แหละ
เออเนี่ย
เพราะตรงนี้แองมาเลยนี่ตรงนี้
เออตรงนี้แอ่งมันเลยเนี่ยว่าสันเออโซเฟอร์เฮาผลครับพร้อมกับรถเพิ่นจอดห่มมะขาม สบายใจเลยเออ ทีมงานเฮาหาป่ากระมวลไปอีกแบบนึงครับพี่น้อง มักคนละอย่างครับ ชีวิตคนมักหาป่าคนบ้านนอกครับเด็กน้อยบ้านนอก เคยหาป่าบ้านนอกมาเฮ็ดงานในกรุงเทพครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มื้อวันหยุด มาหาป่าพอได้ไปตากแห้งกินเนาะ
ครับ
ทอดลาบ นี่พี่เบิดเบิดทั้งหลังเจ้าบักไงเล่น
เฮ้ย
นั่นมึงดูมึงดู
เล็กๆไม่ใหญ่ๆแล้วปล่อย
ขอยกเด้อ เฮ้ยอย่าปล่อยตัวนั้นบักไงเลย <laughs> พี่เก๋งเอาบักไงเลยครับ น้องเก๋งเอาใหญ่เลยครับพี่เก๋งถ้าปล่อยตัวนี้นะผมลงเลยนะผมลงหน้าหนึ่งเลยนะ
เอาคือเล่นจังสั้น
เออ ส่วนส่วนพี่เก๋งส่วนไว้ก่อนให้มันอยู่ก่อน หาทางเงินวะ
หาทาง มันพันน่ะ
เออจับตัวไว้ก่อนผมว่ามันแห้งดิพี่เก๋งจับให้อยู่นะจับทีเดียว มันปึ๊ดทีเดียวได้พี่เก๋ง รุ่นพี่เก๋งครับรุ่นพี่เก๋ง รุ่นน้องเก๋งครับปล่อยปล่อยไปแล้วประมาณห้าตัวหกตัวนี่ครับพี่น้องมือนี้
ไอ้รวมปานนี้มันยัง
<laughs> เฮ้ยตัวนี้จับให้แน่นนะพี่เก๋งนะเออ
นี่
เออลงข้าวหนาหนึ่งเลยนะ <laughs> สุดยอดครับมือนี้สุดยอดพี่เก๋ง เออ
แต่ละตัวหนึ่งอยู่
เออนุ่นนุ่นนุ่นไปเอาตัวนั้นก่อนก็ได้
ตัวนี้มันถือมันก็เลยเลือดออกเนาะ
บาโดอะไรมันน่ะ
โอ้นี่ปลาบู
บูพี่ใหญ่บูพี่ใหญ่เอาจะเฝ้ายกสูงจะเฝ้ายกสูงพี่น้องจะเฝ้ายกสูงพี่น้องสิเห็นน้ำ
โอ้ยเบิร์ด มาพี่เบิร์ด
<laughs> เบิร์ดแล้วพี่เบิร์ด อย่าเฝ้ายกสูงพี่น้องไม่เห็นน้ำเลยยังวะ พี่น้องรอรอลุ่นน้ำกันครับพี่น้อง ป่าหลายครับมุมนี้ครับ อืมบ่มีคนซอยครับพี่เก๋งก็ต้อง
ฝุ่นตั้งฝุ่นก็เอา
เออทางหุ่นเขามองเขากลางไว้พี่น้องเขายังมาได้ยมเฮออยู่ครับ อันนี้เขาเพิ่งยมเฮอแรกครับ หมายที่สามครับหมายที่สาม
มาที่สามกลับบ้านเลย
เออหมายที่สามกลับบ้านเลยน้องเก๋งวะ <laughs> มันยังมาติดเรื่อยๆอยู่พุ่นอ่ะผมว่านะเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา ปลาเป็นตะสะอ่อน เป็นตะสะอ่อนหลายพี่น้องปลาหลายครับ มื้อนี้เฮาลงมาถึงจังหวะน้ำลงครับพี่น้องโอ้ปลาบูปลาบูปลาบู
มาพี่ไอ้
น้ำลงพี่น้องน้ำลงน้ำบ่ไหลแห้งปานใดไหลอยู่แต่ว่าหากบ่ไหลแห้งน้ำน้ำไหลสะอาดนะครับพี่น้อง อันเขาเจ้ามาหาป่าทั้งข้างหลังเขาพูนพี่น้อง เห็นว่าน้อเนาะ อืมอันนี้ปลาบูพี่ไอ้น้องเก่งกันนะ อันยามาเรื่อยๆยุ่นน่ะอยู่ข้างหลังเจ้าก็มีอยู่ เออมันติดเรื่อยๆเดี๋ยวนี่พอดีผมผมเห็นมันมันเป็นเป็นวักเป็นเบ้าอยู่ผมก็เลยอ้อมมาทันติดฟังอ่ะนะ
โอ้งี้ดีเลย
เออบักไงข้างหลังเจ้าติดทุน เออนั่นน่ะเห็นบ่เอาปล่อยไปก่อนเอาทั้งผมนี่ซอยน้องเก่งกัน
ปล่อยละ
มื้อนี้น้องเก่งมาไม้นี่สิพากลับบ่แต่ว่าผมว่าก็อยากอยู่อีกอยู่เนาะมื้อนี้
นี่ผมเอาตัวนี้ก็ได้อะ
เออเอาตัวน้อยๆนี่ก่อนก็ได้ <laughs> ตัวง่ายปล่อยปล่อยให้พี่เก่งอันจับพี่เก่งจับแล้วเพิ่นก็สิปล่อย มื้อนี้เพิ่นทำบุญ ทำบุญไปแล้วหลายตัวแล้วมื้อนี้ อันก็ดีคือกันแหละมันสิได้ออกแม่แพร่ลูกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหน้าเฮาจะมาหาใหม่ เอาใส่มองอันพยายามอันกกลักให้มันอันนี่จังหน่อยพี่น้องกกลักมันติดพื้นจังหน่อยติดพื้นดินเนาะอย่าใส่ห่างตะฟังมันเลยครับ ถ้าห่างตะฟังมันป่ามันจะออกครับพี่น้อง สมัครป่ามันจะเลียนหนีเลาะตะฟังเนาะมันจะบ่ใครออกกลางมันเลย เขากับพยายามใส่เลาะตะฟังเลาะตะฟังนี่พี่น้องได้เป็นสิบตรงนี้เนาะ
โอ้โห
ได้เป็นสิบเลย ได้เป็นสิบเลย นะ แก้หนาวว่าสันข้างบน ข้างบนเปกคือขึ้นแก่บนโอ้แก่ แก่หนาว ไม้สามพี่น้องไม้สาม
แก้บน
ไม้สาม อันเขาสิหาไปจังไหนลูกพี่คือไปพุ่นคือบ่เข่าข้างในให้ผมเลย
เอ้า สมจะไปทางไหน
เอาสิไปเอาตรงพุ่นก่อนดิ ถ้าผมก็รออยู่บัดนี้เฮ้ยเฮ้ยจังไหน
โอ้โหดึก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 อยู่
เอาไปเอาตรงนี้ก่อนไปเอาตรงนี้ก่อนเออเอาตรงนี้ก่อน
ไปเอาตรงนี้กันไหม
อันพี่เก่งเขาข้างในก็ได้ไล่ป่าไปน้ำเด้อ อัน อันหมายถึงว่าเขาเขากลางด่างเดียวแล้วครับพี่น้องแต่ว่าเขาอ้อมเป็นสองเฮอะเนาะมองเขายาวมือนี่ ประมาณสองร้อยเมตร หยุ่มหยุ่มจักหน่อยดูจกจกไม้ดู เก่ง จกไม้ดูมีบ่
แต่นี่บ่เบิด
นี่มองจกนี่แหละ
เออ นะมองจกอันพี่
ลึกๆเลย
เบิดว่ามีจกอยู่เด้มีหมองจกสายจกเพิ่นกำลังไล่ป่าครับพี่น้อง
โอ้วันตัวเนี่ย
นั่นหูมันว่าสั่น สายจกเพิ่นสิฮู้นะเนาะเนาะทินมันทินเป็นไรทินป่าเพิ่นเสียนป่าเพิ่นเทียนสายจก เพิ่นก็จกไปแง่ไปพี่น้อง ป่าก็สิแล่นต่ำมองเขาออกมาต่ำมองเขาครับ พี่เบิร์ดหาไปเรื่อยๆเนาะยามเนี่ยพี่เบิร์ดแถวนี้เออติดอีกแล้วครับพี่น้อง
ตัวใหญ่อยู่นี่
อันนี้ประมาณหกเซนหกเซนถึงหกเซนครึ่ง ติดกำลังพอดีครับพี่น้องติดแล้วข้างหลังพี่เก่งออกไปแล้ว นะพี่น้องเมื่อกี้เข้ามาเข้าไรพอพอเส้นจกเพิ่นเข้าไปแล้วมันก็ออกมาเหมือนพี่น้องข้างหลังเหมือนเนาะ เห็นว่าพี่น้องข้างหลังมองเขาก็ตุกก็ตุกก็ตุกอยู่เลาะฟังเนาะ เมื่อกี้เขาตั้งค่ายไปเลาะเลาะฟังไว้แล้วครับ ป่าก็สิออกยากเติบอยู่หลายที่สิมาเอานี่ก่อนบ่พี่เก่ง ป่าไหนมาเอานี่ก่อนบ่อย่างล่ะอุ้ยบอกไงข้างหลังพุ่นอ่ะโอ้ทั้งพี่เก่งกับบอกไงเนาะ
นี่ นี่
เอาเอานี่ก่อนก็ได้จัน
หลุดเลย
เอาพอไปหยัง
โอ้
เอาปล่อยก่อนไปหยังเขาเนี่ยเขาไปเอาพุ่นก่อนเนาะ ยังเขายังไม่ได้ไล่เป็นไหนเป็นพี่น้องแค่ไปยมไปยมเนาะ ไปยมอันยาเมื่อกี้นี่เนาะมันก็ออกมาเลยครับป่าคนไม่ใครกวนเนาะ อาจจะกวนอยู่แต่ว่าป่าเขาเจ้าหลายเนาะพี่น้องทาง บางเล่นเนาะคลองบางเล่นเนาะ
พี่น้องเอามาปลดเอาเด้อตัวนี้เด้อ
เอออันปลดด้วยเพิ่นบ่มักอันตัวยาวๆ
ปลดยาก
เออมันปลดยากว่าซั่น
อู้หู
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาเบิดตัวยาว
โอ้ติดติดเจ้าสะเลยป่าพี่น้อง อันเพิ่นก็ผมก็อยากอันปลดซอยเขาเจ้าอยู่พี่น้องโอ้ย ซ่อนป่าอันตัวใหญ่ๆตัวยาวๆพี่ไหนพี่น้องเอ้ยทางบุญ
พี่น้องเอ้ย
โอ้ยอย่ายกสูงเด้อทางผุนนะพี่พี่น้องมันด่างมันตึง ถ้าด่างมันตึงแล้วมันจะกระตุกพี่น้องกระตุกมองขาดครับมองห้องมองละเอียดเนาะมอง ใยบัว มองบางพี่น้องเพราะป่ามันตกใจแห้งๆเนี่ยมันก็คือ
พี่น้อง
บักไงบักไงพี่น้องโอ้ย โอ้สุดยอดเลย ไอ้เปิดหน้าพี่น้องเบิ่งในหน้าอันพูนใส่มองหาปลานี่ นี่พี่น้องหมายหมายที่สามหมายที่สามบัตรแรกเนาะ อันตัวใหญ่ก็รอคิวอยู่หุ่นพี่น้อง ตัวใหญ่ก็รอคิวอยู่ อันทีมงานหนึ่ง
มีไหมวะเนี่ย
ทีมงานหนึ่งเขาเจ้าวานแหพี่น้อง โอ้คำเขาเจ้ามาพอปลาดูตัวห้องเนาะแหตื่นใจหวานเนาะเอาตัวนี้นี่ตัวนึงนี่นี่พี่เก่งนี่ ไปแล้วบอกพี่เก่งเอาเอา อู้ไม่อย่างนั้นต่ำอย่างเนาะบัดนี้
ไม่ไม่ไม่
มันใหม่ตัวนี้ขอนมันไงนี่อยู่นี่โอ้
เลย
มัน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 จะบ่รอดปลารอดบ่มึงนี่ อ๋อ
เดี๋ยวหา
โอ้
จับจับจับตัวมันมัน
เออเอาเอาไปไงก่อนเอามันไปครึ่งนึงแล้วพี่เก่งนั่น รอดได้ปะ
ไป
โอ้ป่านี้มันมีบ่ในนี่ ค้อนใหม่พี่น้องขัง ขังติ่นผมเนาะข้างล่างเนาะ เป็นค้อนใหม่
โอ้เด็กจับตัวใหญ่แล้วเด้อ
นี่มันโอ้ตัวนี้ตัวนี้ถ้าได้ไล่ออกมานี่นะพี่เบิร์ด อัน
มองคอเลยนะ
เออหมองทอนี่เดี๋ยวเฮ็ดตีนตัวนี้ดีๆเด้เจ๊งนี่ ตีนตัวนี้เฮ็ดดีๆหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวไล่ออกมาจากตรงนี้ไหม เฮ้ยพี่เก่งใจเย็นใจเย็นพี่เก่ง
ขาดคิดเลยนะ
เออเออใจเย็นพี่เก่ง
ขาดมองปลายไหลเลย
อัน อืม
เนี่ย
เดี๋ยวนะใจเย็นนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ตรงนี้ไล่ตีนตีนมันอยู่หม่องไหนโอ้นี่นี่ อยู่อยู่ขาผมอยู่อยู่นี่ก็มีพี่เก่ง
ใส่
อยู่ในขอนไม้นี่เอาเอากดขอนไม้ขึ้นมานะเฮ้อไปผุนจักหน่อยนึงเด้อ
โอ้นี่นะคอน
เออ มีป่าอยู่ปากกา ปากกาครับพี่น้องปากกา ปากกากระแซบไม่อย่างข้างหลังเจ้าบัวบะนี่ในกระชังเหรอ
พอดีเข้าหวานไหลลง
เออเขาเจ้าไล่วานไล่ไม้พี่น้องเขาเจ้าไล่วาน วานแหมาข้างบนเขาเจ้าซอยเขาไปในตู้พี่น้อง ป่าก็จะมาติดของเขานี่แหละ อีกทีมงานหนึ่งครับพี่น้องเขาจะมาหาป่าคือกันเนี่ยคนอีสานมันเขาเนี่ยครับพี่น้อง เขาเจ้ามาเฮ็ดงานแถวนี้แหละบางเลนเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะโอ้บักไงเลยพี่น้อง บักไงเลย
เดี๋ยวถามฟังก่อน
เออพี่เก่งหัวเราะอื้ออาอาเลยถึกใจหลาย อันอยู่ฟังไรกับบ่ดีพี่น้องอันมันมึนแต่ฟังแต่ฟังมันมึนเนาะ แต่ฟังมึนเอาเอาที่ละตัวเอาตัวง่ายๆก่อน อันมื้อนี้ผมก็สิ ผมก็สิเว้า นะผมก็สิเว้าบรรยายให้พี่น้องมันฟังนะครับพี่น้อง
แต่ถ้าไปเก่งจับต้องลุ้น
เออน้ำน้ำน้ำลาย
ปล่อยก็บ่ปล่อยอีก
แห้งคอแล้วครับยังได้กินน้ำคลองอยู่ดอกมื้อนี้ ปลาหลายครับพี่น้อง เฮามาถึงจังหวะน้ำลงเนาะ มื้อนี้น้ำลง หมายที่สามพี่น้องหมายที่สามของ วันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์วันหยุดเหตุงานเฮา กะสองสามอาทิตย์มาเที่ยนึงพี่น้องแล้วแต่จังหวะและโอกาสเนาะ ติดงานกับอะไรมาพี่น้อง อาจจะเป็นคลิปยาวๆเนาะพี่น้องเนาะ มีคลิปหนึ่งคลิปสองคลิปสามพี่น้องก็ติดตามกันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ติดตาม ติดตามทีมงานครับกดเข้ามาเป็นแรงใจพี่น้องกดติดตาม กด subscribe
ดีๆเบิร์ดมาช่วยหน่อยเบิร์ด
กดแชร์พี่น้องถ้าถึกใจก็กดแชร์ทีมงานเฮาก็จะได้มีแรงใจสู่ต่อครับพี่น้องเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังมาให้เบิ่งเนาะ เขาก็มาหาป่าแล้วครับทีมงานก็จะเฮ็ดหยังมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สไตล์สไตล์เด็กบ้านนอกครับหาป่า
นี่เมีย
เมื่อนี่เป็นจุ่มในซอยเพิ่นเนี่ย
โอ
อืม้
ย
อืมเบิ่งบ่จืด เบิ่งโอ้ยมาเอาตรงตัวอย่างเงี้ยนะพี่นะพี่น้องเอ้ย บักไงสามมันหลุดไปแล้วบ่เนาะตัวนึงผมว่าแต่น้อง เก่งปล่อยผมก็เก่งปล่อยละบัด <laughs> ติดแต่ฟังพี่น้อง โอ้ต่างก็แค่ก็แค่ได้มองข่อย
ขาดเบิดเลย
เออ สุดยอดสุดยอด โอ้ป่าป่าตองเขาก็ได้หลายแล้วเนาะ
ใช่ล่ะปล่อยไปละติ
ยังยังยังมันติดหนักอยู่ตัวนี้เออติดติดดีอยู่ อันบ่ยังบ่อยากยกปานใด
เดี๋ยวหาทางออกมันก่อนอุ๊ย
อืม
อิหยังวะอุ้ย
โอ้ย
อุ้ยเบิด
อู้สุดยอดพี่เก่งมื้อนี้
มาแต่ใส่วะ
ว่าพี่เก่งปล่อยแต่ป่าว่าเมียนเด้อครับ เออเอาปลากระเป็นครับพี่น้อง
เสียงออกกัน
เอาเอาขึ้นมาเลยตัวนั้น
ถ้ามันหลุดถ้ามันหลุดข้าง
ข้างล่าง <laughs> น้องเก่งว่าเอาเอามันรุดกันรุดข้างล่างหาหาทางออกเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก่งใจเย็นใจเย็น
หาทางออกมันก่อน
เนี่ยหาทางออกมันก่อน พอดีมันออกมันหูจักว่าทางออกมันก็ไปเลยพี่เก่ง <laughs>
นี่ละมั้งแม่นบ่
เออนี่เนี่ยเดี๋ยวผมปลดนี่ให้
อืม
ซอยกันจังหน่อยหนึ่ง มันเห็นบ่เห็นตัวมันปะ ตัวใหญ่ครับใส่ใหญ่มือนี่เข้ามาใส่ใหญ่เนาะ พอมาใส่ใหญ่มันขยับขึ้นมาใหญ่อีกพี่น้อง ขยับใหญ่ใหญ่ก็มองห้องอีกหลายเท่าเนาะเห็นหัวมันไปหลอดไปฟังคนพี่เก่งหัวมันหลอดไปฟังคนแล้ว
นี่เด้มันจบ
นะหัวมันหลอดไปฟังไหนนะ
นี่เด้
อืมเขาก็ใส่เวลาโดนเติมพอสมควรพี่น้องแต่ละหมายแต่ละหมายเนาะเพราะว่าป่ามันติดดีพี่น้อง
มันอยู่ทางไหนกันนี่
เฮ้ หัวมันไปเท่านั้นหลอดหัวได้ก็ไปเลยเก่ง เดี๋ยวเดี๋ยวผมจับให้นะ
นี่ดินี่ดิ
เออนี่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 เออ อันนี้ระวังนะพี่เก่งนะ นี่พี่น้อง เก่งกำลังหัน
มัน
ผมก็เก่งกำลังซอยกันปลด อ่ะอันนี้แกะขี้ขี้ออกนิดนึง ตาว่าใครเห็นหุ่งพี่น้องแดดจ้า
เอากระซังมา
เดี๋ยวเด้อเอากระชังมาก่อน
ปลอดภัยไปก่อน
ปลอดภัยไปก่อนพี่น้องตัวใหญ่ตัวนี้ครับข้าจะเก่งจับป่าพี่น้องโทษทีครับขออภัยครับพี่น้อง อันกล้องมันปีนไงจักไปไทยอย่างมันบ่หูจักเลยเมื่อกี้นี่ เอาไปต่อพี่น้อง ช็อตบดีกับชิตัดออกไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าขอให้มันทึกได้เนาะ อันนี้เขาใส่เวลามาทั้งกลางทั้งยามพี่น้องประมาณยี่สิบห้านาทีนะผมเบิ่งจากนาฬิกาที่เขา เขาตั้งกล้องนะ ไม้นี่เนาะประมาณยี่สิบห้านาทีละ ก็ใส่เวลาพอสมควรเนาะ
จะหลุนใหญ่เลย
พอป่ามันหลายพี่น้อง
เล่นรอบข้างเลย
ป่ามันหลาย เอ่อเขาก็ใส่เวลาในการ
อู้มองนี้เนาะ
ปลดป่าแต่ละตัวนั่นน่ะออกแล้วพี่เก่งเออ พอปะ หลุดป๊อตจ้ะ ถือว่าพี่ ป่าบงพี่น้องเอ้ยเต็มกระชัง บ่เต็มกระชังกระเครื่องเฮ้ยมันสิหลุดได้พี่เก่งเด้ เดี๋ยวนี่นี่นี่พี่เก่งอ่ะ เดี๋ยวนะ
นี่ดิเห็นแบบ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่รอดรอดนี่รอดนี่ นี่นี่นี่พี่เก่งนี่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  เขายังอยู่หมายสามเนาะ หมายสามเด็ดเด็ดครับพี่น้อง ต่ำแล้วห้องบุญของท่าน เอาจังนั่งปล่อยข้างนี้กับปล่อยมันอ่ะโอ้น้ำตื่นพี่น้องประมาณ ประมาณเพียงแอวเนาะเพียงเอวเพียงเอวเพียงเอวพี่น้อง บอกว่าติดติดคัดๆพี่น้องเอ้ยยังยกสูงไหลเออพี่เก่ง
มันตั้มอยู่เนี่ยตอนนี้
เออมันต่ำบางเทียบก็ถอนนะ มันตัวใหญ่นะ ปลาเขาใส่ใหญ่พี่น้องต่ำแล้วก็ถอน นอกจากว่ามันติดอีหลีเนาะ อืมก็พอได้อยู่ สามสองเก่ง เอาเอาซอยกันก่อนพี่เก่งจังไปหมองไม้เขา จังขยับไปเรื่อยๆพี่น้องอันเขาล้อมเฮือแรกครับไม้ไม้สามล้อมล้อมเฮือแรก ยังไปใส่บ่ได้อยู่พี่น้อง ป่ายังติดเรื่อยๆอยู่ มันเขาใส่มองยาวเนาะ มองยาวประมาณสองร้อยเมตรพี่น้อง สองร้อยเมตร
ปล่อยหรอบ่
บ่
บ่บ่อย
ผมไม่เคยปล่อยนะ
นั่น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 เอาเอาแบ่งกันพละตัว
เนี่ยหูเด้อ
อย่าหูเด้ออย่าให้กล้องจับได้เด้อท่าน เออมองนี่อยากน้ำเล็กจังหน่อย
ตายตายพันหนึ่ง
มันพัดมันติดโดนเนาะปลานี่มันติดโดนเนาะ ติดดีผมมันติดโดนผมอย่างเดียว โอ้อยู่กกหลังเขาบ่อนต่ำๆอยู่วันนี้ เฮ้อผลว่าตอนแรกว่าโมมีป่านะ
มีเนาะ
เออมีอ่ะ
อะไรทั้งสูงออกมาผีเบิดอ่ะ
อืมเขาเจ้าอะไรทั้งพุ่น
เอาไว้เลย
หืม เอาบาดนี้ไล่ตีนดีๆนะ
เอาตีนลงล่าง
ปลามันอยู่ในโถ
เอออยู่ในท้องละผุนทั้งหน้าพุ่น โยมมาพี่ เบิด น้องเบิดรู้ไงแล้วครับมึง
อู้
อืมบักไงเอาส่วนเอาพี่เก่ง
อุ้ยทอนี่ว่ะ
เออท่อเหรียญมาท่อมันมักส่วนมากมันมันชะลอน้ำเข่าออกเนาะ
เออไม่น่าล่ะ มันเยอะ อุ้ย
ไม่หยังล่ะ
มันต่ำอีกแล้ว
เอาต่ำอีกแล้วมันหยังล่ะชะโดบ่เอาไล่มันดูไล่ออกมาดูไล่ออกมาต่ำดูฝุ่นฝุ่นฝุ่นต่ำแล้วฝุ่นแล่นฝุ่นล่ะ
จะโดนตำบ่
เออ
ฝุ่น
ไปแล้ว
นั่นยังยังส่วนเอาส่วนเอาเก่งส่วนเอาส่วนเอา
เดี๋ยว หาลายมันเห็นลายแล้ว
อืม อืม เห็นลายมันแล้วอ่ะซอยกัน นี่ผลงานเป็นยัง
จะมองเงี้ยบัวมันโคตรง่ายเลย
เออ <laughs> ไม่ยังเกิดผลไง
อ่อน <laughs> ขาดเร็ว
<laughs> ขาดไว้อู้ อู้พี่น้องพี่น้องเบิ้งพี่น้องติดแล้วครับพี่น้อง บักไงนะพี่เก่งอู้พี่เก่งปลดไงแต่มือนี่ ตัวนี้เปิดอุ้ย
นั่นเอาแล้ว
ไม่ยังล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมันมันติดแรงมันต่ำมองอยู่มันติดแรงมันต่ำมองอยู่ใจเย็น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 พี่เก่งมันต่ำมองอยู่
มาอีกแล้ว อู้
ใจเย็นมันต่ำมองเขาอยู่ อืม
สายไฟนี่ดิ
เออ
โอ้
มันอยู่มันอยู่ในนี่แหละมันอยู่ในนี่แหละมันบ่ไปใส่ดอก
ย
อืมบักใหญ่เลยเมื่อกี้นี่ เฮ้ยพี่เก่งอย่ายกสูงอย่ายกสูงพี่เก่งเออ
จกกว่าสิออก
มาเอาพี่มาเอาพี่มาเอาพี่เจ้ามาเอาพี่ผุนถ้าผุนไม่ติดแล้วผุนไม่ไปใส่ดอก อยู่ในนี่แหละ
โอ้ตายเลย
เฮ้ แต่ละเทือกล้องจับได้นะนะเออนะแต่ละเทือพี่เก่งก็กล้องจับได้นะพี่เก่งนะมีหลักฐานนะ อืม เอาเอาปลาเนี่ยพี่
หนักๆบ่
บอกขอขอ
<laughs>
นี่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 เคลียร์เคลียร์ตัวนี้ออกแน่นี่
อู้ตัวใหญ่
เดี๋ยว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 ตัวนี้อัน
ไอ้ที่หลุดๆไปนี่ก็น่าจะประมาณสองสามโลอ่ะ
โอ้ผมว่าไม่อยู่นะ เนาะ เพราะว่าแต่ละตัวมันห้าห้าห้าขีดขึ้นนะ นะ เฮ้ย พี่เก่ง
เอาใหม่มันนะ
เก่งปลดตัวนี้ให้ก้อนมายังไง
นี่
อืม
เล่นตัวใหญ่ๆเลยเนี่ย
แล้วก็ชอบจับตัวใหญ่
<laughs>
<laughs> เออข้างบนก็แซวน้องเก่งครับ อ่าหาทางอยู่เดี๋ยวมันสะบัดทีเดียวเด้พี่พี่เก่ง
เนาะ
เออส่วนส่วนเลยส่วนเลยเจ้าส่วนหาทางก่อนมันสิสะบัดทีเดียวเด้น่ะ มันสิสะบัดออกเลย
เห็นแล้ว
เออ
ปลาไปแล้ว
กระชังไปแล้ว เอาเอาได้ปะ
บ่ ตัวใหญ่ๆมาปวดเบิด
เอาเอาเอาอันนี้อันนี้พี่ถือไว้ ทายพี่เก่งนะจับปลาจับจับพี่เก่งไว้ว่าพี่เก่งปล่อยปลาอีกวะ นี่นี่เขาเขาทานทานตัวลักษณะนี่มันมันมันบุกกว้างนะหลุมไหลไหลไหลเลยเนี่ยเนี่ยแป๊บเดียวมันก็ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวผมเอากระชังก่อน
เดี๋ยวกระทั่งปลาก่อน
เออไปเอากระชังปลาก่อนอ๋อเจ้าทายข่อยก็ได้เนาะ ข่อยจับปลาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวจัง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 แหนมุ้ยคนอยากทายกล้อง
ไอ้กล้องมันหมุนเองเลยนะ
บ่บ่มันมันหมุนเอง บ่มันมันขายเออมัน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 จะยุ่งสั่นมันจะยุ่งสั่น พี่เก่งเอามุมหน่อยดิ เดี๋ยวเดี๋ยวไปแกะมุมอีกก่อน ปลามันสิติดอีกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเห็นมองดีๆก่อนเดี๋ยวนะปล่อยเห็นมองตรงนี้ดีๆก่อน
นั่น
อืมท้ายพี่เก่งนั่นแหละ
จับตาไว้
จับตาพี่เก่งเลยครับพี่น้อง เพิ่นมักเฮ็ดบุญอยู่เรื่อยเพิ่น
เอาใหม่มา
จุใส่ละไหม
นั่นน่ะข้างล่าง
เอาอาวุธให้เพิ่นเลย
ที่ทางไปดีปะ ไม่ได้ขึ้นไปต้น
เอา ขึ้นไปใช้เดี๋ยวนี้
ขึ้นไปฝุ่น
บ่ต่อไปเหรอกลางต่อไปเหรอ
อืม
กลางต่อไปจะฝ่าว่ามันเอาตรงนี้ให้แล้วก่อน
เดี๋ยวก่อน อ่าอย่าเพิ่งดึง
คิดมองคิดมอง
อย่าเพิ่งดึง
คิดมองพี่เก่ง เนี่ยนะกกหลักหน่อยพี่เก่งป่านะฟังคุณอ่ะ
เอาแล้ว
เขาเขาเขาไปหยาบหุ่นก้อนนะเนาะ
เฮ้ย
เบิดนั่นแหละ
ทางนู้นมัน
ดังนั้นไหม
ท่านไหนนี่อยู่ทางนู้นน่ะ
เออเขาเนี่ยเขาปล่อยเขาเนี่ยปล่อยไปก่อน
ปานนั้นเน่าเบิดแล้วมั้งปานนั้น นั่นเอาอีกแล้ว โอ้
เฮ้ยยังปล่อยบ่
บ่
เดี๋ยว
มามาขามมา
อ๋อสิไลนี่
ผู้เอียนเลย
เดี๋ยวเด้อ ไปเอาแล้วต้นต้นหาแล้ว
มาแม่
เออ มา อ่ะไปเจ้าบัดนี้